นี่มา มาลูกมามาแม่เช็ดตาให้มา แม่เช็ดตาให้โทมัส แม่เช็ดตาให้มามานี่มา มาลูกมา โทมัสมาลูกมามาเร็วมา เก่งจังเลยเฮ้ยรูปหล่อ มาแม่เช็ดตาให้โอ้ย เก่งจังเลย แม่เช็ดตาให้มานี่มา มา เช็ดตาให้นี่ ตาเขอะเลย ลี่ นั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน อ่ะนั่ง นั่งลูกนั่งนั่ง โทมัสมาโทมัส พาแม่มา แม่อาบน้ำให้ โอ้ย ไหนไหนไหน อะไรนี่อะไรติด มาแม่เช็ดตาให้ คิดถึงแม่ใช่ไหม แม่ใช่ไหมหื แม่ใช่ไหม ไม่ได้เจอแม่ปีฝ่าเลย โทมัสอย่าไปวุ่นวายเขาลูก มาเฟืองเขาก็รำคาญเธอสิ อร่อยน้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 อย คิดถึงแม่ น้อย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  โอ้ยลูกสาวแม่เป็น ลูกสาวแม่ เปิดพัดลมก่อน พัดลมเป็นไรอ่ะ พัดลมไม่ติดเลย พัดลมไม่ติดเลย แม่จะน่าให้โทมัสมาลูกอ่ะ แม่อาบน้ำให้เช็ดตาก่อนเช็ดตาก่อนลูก เช็ดตาก่อน มาเฟือง แม่เช็ดตาให้มาโทมัสมาหาแม่มาโทมัสมานี่มาลูกมา อาลิงนี่ อาลิงนี่ โทมัสลิปสติกเธอออกแล้ว เขาตัวนี้อะไรคิดถึงแม่ใช่ไหมคิดถึงเขามากเลย คิดถึงเขามากเลย คิดถึงเขามากเลย โทมัส ไปไปอาบน้ำไป